สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะครับเนาะ มื้อนี้เราก็ออกมาเบิ่ง นี่ครับ เราสิมาเบิ่งสวนเรารอบสองเนาะครับ คือที่ติดน้ำโซลาร์เซลล์ไว้แต่ปีกายนี่ครับ นี่ฮะ นากับว่านเข้าไปแล้วล่ะครับ คุณครับ โคกหนองนาเรา ซุ้มนี้จะเป็นชุดแรกครับแต่ปีกายนี่ครับ ปลูกไว้ มีกล้วย มีไม้ยาง ไม้ยุง ไม้ดู่ครับ ปลูกแกมๆกันไว้นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง โครงการสองเราครับพี่น้อง ที่มีต้นมะฮุ่ง พริก ปลูกตะไคร้ไว้หั่นครับ แล้วก็จะมีเอาหอยเนาะครับ มาลงในคลองเรานี่ บ่ได้เฮ็ดเป็นสระเนาะครับ หม้องนี้เฮ็ดเป็นคลองครับพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดเป็นคลองไปทางนี้ งอไปหั่น ไปทางนี้ก็งอไปทางนั้น ก็เลี้ยวลงมาหั่นครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นตัวอีครับ คล้ายๆกับว่าเป็นตัวอี บักหุ่งเราปลูกไว้ ได้ห้าหกเดือนครับพี่น้อง สูงประมาณ ร้อยเจ็ดสิบเซนครับพี่น้อง กำลังออกดอกครับ นี่ครับพี่น้อง บางต้นก็ น้อย กำลังออกดอกครับพี่น้อง บ่รู้ว่าจะเป็น ตัวผู้ตัวแม่ตัวกระเทยเนาะพี่น้องเนาะ มีความรู้อิหยังเลย มาปลูก ไปซื้อเบี้ยเขาเจ้ามาจากตลาดครับ ต้นละสิบบาท นี่ครับ สูงก็ประมาณคนแล้วล่ะครับ แต่ว่า กำลังสิออกดอกพอดีพี่น้องนะ ความสูงประมาณร้อยห้าสิบถึงร้อยเจ็ดสิบเซนครับพี่น้อง อืม เบี้ยนี่ก็มีพี่น้อง พริกเขาพี่น้องกินจนเบิดแล้ว <laughs> มันงามดีครับบักหุ่งแต่ว่ามันก็ หมาก หมากมันคือบ่งามครับพี่น้อง ผู้ใดมีความรู้ขอคำแนะนำหน่อยครับ นะ นี่ ตั้งดินอาบขึ้นมาแต่ดินครับหมากมันครับพี่น้อง แต่ว่าหน่วยบ่งามครับเป็นร่องเป็น ป้อมๆก็มีครับพี่น้อง เป็นช่วงๆมันขาดช่วงก็มีครับพี่น้อง ที่เขาเจ้าว่าบักฮุ่งขาดคอนั่นบ่มันแล้งครับพี่น้องปีนี้ นี่ ต้นนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน หมากบ่งามเนี่ยพี่น้อง นะ ลามขึ้นมาแต่ดินบุนดกอยู่ แต่ว่าก็ จังเห็นล่ะพี่น้อง เป็นร่องเป็นเหลี่ยม พันแขกดำพี่น้องเพิ่นว่าแขกดำว่าซั่นออกมานี่ครับ เป็นตะดกแต่ว่า น้ำมันทรง ใส่ที่ เป็นน้ำน้ำนะพี่น้องน้ำ นะอยู่คลองนี่ครับก็ตักกันอย่างนี้หด ครับพี่น้อง เป็นหมากตะหน่อยอยู่ ขึ้นมาน้ำต้น แต่ว่าหน่วยเป็น <laughs> บักฮุ่งนะครับว่ามันบักอะโวคาโดครับโคลอเคเลียอยู่ปานเอียงเอาโดดมึงนี่ ต้นบ่สูงหรอกครับพี่น้อง ความสูงของบักฮุ่งกับซ้ำคนนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนครับ พริกเขาครับกำลังสุก เฮ็ดแบบอินทรีย์ครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดแบบเคมี เคมีบ่ได้ต้องเลยครับมีแต่อินทรีย์ล้วนๆ เป็นขี้งัวเนาะครับ ขี้งัวแล้วก็ขี้ไก่ นี่ครับบักฮุ่งครับต้นนี้ทรงหน่วยงามกว่าหมู่อยู่ครับเนี่ย เด็ดใบออกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ คันเด็ดใบจั่งซี้สิมีความเสียหายอิหยังบ่พี่น้อง นี่ เด็ดก้านเด็ดออก น้ำต้นมัน มันขาดคอครับพี่น้องมันแล้งอยู่บ่ เกิดจากแล้ง ผมว่านะ แล้วก็ปุ๋ย ส่วนหลายที่ใส่ปุ๋ยขี้งัวครับพี่น้องบ่ได้ใส่เคมีครับ ต้นบักใหญ่บักงามเด้พี่น้องเบิ่งหน่วยดู <laughs> โอ้ยว่าเป็นหน่วยบักม่วงพี่น้อง หน่วยบักฮุ่งต้นนี้นี่ทรง ติดบ่ค่อยดีเท่าใดครับพี่น้องนะ แค่นั้นบ่พอนี่ยังเป็นอีหยังนี่เหลืองๆนี่ บ่รอดดอกนั่นหล่นแล้ว มันขาดคอจังซี่พี่น้องขาดปุ๋ยสงสัย ขาดปุ๋ยขาดน้ำนะสองอย่างนี่แหละผมว่า ทั้งทั้งที่น้ำอยู่นี่ครับพี่น้อง ตักกันอย่างนี้แหละครับใส่นี่จังงามในป่านนี้พูด งามดีอยู่พี่น้องแต่ว่าหัง จังเห็นนี่แหละ ต้นนี้ยังบ่ทันมีหยังครับพี่น้องแต่ว่าเด็ดก้านข้างล่างออก สิเป็นหยังคือบ่บ่พี่น้องนะ ถ้าเกิดเขาเด็ดก้านออกจังซี่แหม ผมว่ามันสิบ่มีอิหยังมาคุมดินให้มันมันสิแห้งเร็วเด้ผมว่านะ มีใบกลายเป็นดีเด้ผมว่า อันนี้ต้นน้อยกว่าหมู่ครับพี่น้อง เตี้ยแต่เปาะนี่แต่ว่าก็ ผลผลิตทรงงามกว่าหมู่ต้น หน่วยยาวหน่วยงามครับ อันนี้สิจังคือบ่พี่น้อง นี่ สิรอดบ่บุพี่น้องลักษณะนี้ ให้ลูกใหญ่ลูกงามอยู่ครับพี่น้องหน่วยต้น งามๆเลย แต่ว่า ต้นน้อยกว่าหมู่พี่น้อง คอก็ห่างๆนี่เตี้ย สิว่าต่ำติดดินก็ได้นะต้นนี้พี่น้อง ต้นมันเอ็น ปลูกลักษณะเอ็นเอ็นพี่น้อง หมากบ่ดกคือหมู่แต่หน่วยงามกว่าหมู่พี่น้อง ที่ได้ เวลช่วงที่มัน เฒ่าช่วงที่มันเบิดหมากเบิดนั่นก็สิเอา ที่สิตัดตอนเอาดอกพี่น้อง สิตอนลงปลูกเอา มีพริกเนาะพี่น้องปลูกแกมๆกันไป พริก นี่ซื้ออันนี้มาปลูกน้ำพี่น้อง ยังวันไปหนามาหลังอยู่พี่น้อง มะยงชิด ว่าสั่นเพิ่นว่า กำลังสิแตกตาเนาะพี่น้อง กำลังสิแตกยอดอุปุขึ้นมานะ มักมะยงชิด มะยงชิดหวานว่าสั่น เพิ่นอยากขายเนาะเพิ่นก็ว่าหวานน่ะ หน่วยสำไข่ไก่ว่าสั่นดิ กำลังแตกยอดพี่น้อง กอตะไคร้เฮาครับพี่น้องงามพุด งามคักเป็นกอๆเลย ฟังทั้งนั้นก็สิเป็นแขกนวลเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งแขกนวลกันฟังทั้งนั้นพี่น้อง หมากลากดินพี่น้อง แต่ว่ากับที่ช่วงขาดข้อบ้างครับขลอเคเลียแล้วก็น้อยหน่อย น้อยป้อมนะครับลักษณะ มันบ่งามพี่น้อง งองอ ป้อมป้อมงองอหรือว่ามันบ่ทันใหญ่หรือจังไดพี่น้อง บ่งามเด้ นะ ต้นเตี้ยอยู่ครับพี่น้อง เป็นหมากตั้มๆขึ้นมาเลยนะ นี่เนาะครับ นี่คือลักษณะของสวนของเรา มาเบิ่งทางนี้พี่น้องบัดนี้ อันนี้ก็จะเป็นข่าแดง ข่าแดงเกษตรครับพี่น้องเขาเจ้าว่าข่าแดงเกษตรใหญ่อยู่ซั่น จนป่านนี้พอได้ใหญ่อยู่พี่น้อง ได้ส่ำนี้ล่ะ ได้หลายกออยู่พี่น้อง นี่ก็จะเป็นบักฮุ่งที่มันงอก ขึ้นมาหลังบ้านเนาะครับงัดมาปลูก เนี่ยข่าแดงเขา ทุ่มนี้จะเป็นแขกนวลว่าซั่นพี่น้อง ผู้เพิ่นขายนะเพิ่นบอกซื้อเบี้ยมาปลูก มันคือแขกนวลอยู่บ่พี่น้อง <laughs> ต้นเตี้ยๆครับ นี่ครับ ต้นบ่ใหญ่เด้ ค่ะ นี่บ่คง ต้นนี้น่าสิเป็นตัวผู้เนาะครับเนาะพี่น้องว่าบ่ นี่ บ่ต้องสงสัยเลยครับตัวผู้แน่นอนนี่ แต่ว่าเราก็บ่ได้เฮ็ดแบบ เกษตรแบบ ปลูกขายแหมพี่น้องบ่ได้ตั้งใจว่าสิขายเฮ็ดเป็น กิจวัตรอิหยังปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็เลย ปล่อยมันไว้ซะ ได้เพี้ยนมันจนป่านนี้แล้ว เราก็บ่ได้หวังเป็นปลูกปลูกขายนู่นนี่นั่นอิหยังมากมายครับเราก็เลยปล่อยไว้ นี่ล่ะแขกนวลว่าซั่นพี่น้อง <laughs> นวลอยู่ แต่ว่าบ่ใหญ่พี่น้อง มันน้อยๆป้อมๆ ก็เอาตัวขายบ่พี่น้อง ตะไคร้เฮางามๆพี่น้องนะ มีตะไคร้มีข่ามีบักฮุ่งมีกล้วยเนาะพี่น้อง ฝั่งทางนี้จะเป็นบักฮุ่งหลังบ้านครับ น่าจะเป็น คันเดาบ่ผิดนะ เอางอกหลังบ้านนี่ น่าจะเป็น เอ่ออิหยังที่เขาเจ้ากินสุกแหมบักฮุ่งกินสุก อืมนี่ งามดีอยู่ครับแขกนวล กอตะไคร้แหม พุ่น ครับ กล้วยน้ำว้าราชินีหรือกล้วยน้ำว้าอิหยังเขาเจ้านี่ล่ะ ขอพันธุ์เขาเจ้ามาเนาะครับพี่น้องพุ่นกำลังงามกล้วย กำลังแตกขึ้นพี่น้อง ปลูกยังไงก็ติดกล้วยนี่พี่น้องว่าจะมีน้ำ ทั้งนี้ที่เก็บมาปลูกน่าจะเป็นบักฮุ่งฮ้อนเลี้ยนแหละครับซุ้มต้นน้อยๆซุ้มก็จะเอาไปกินสุกแล้ว เม็ดมันงอกขึ้นเนี่ยพี่น้อง มันงอกขึ้นหลังบ้านก็เลยกิ้มมาปลูกซื่อๆนี่จะเป็นแขกนวลนะพี่น้องนี่ <laughs> หน่วยพงแขกนวลหน่วยเดียวเบิดต้นนี่นะ มันงามดีอยู่เด้พี่น้องมันคือบ่มีหน่วยบ่บ่ติดหมากบ่แขกนวลนี่สู้แขกดำบ่ได้ครับ ก็บ่สูงดอกครับ แขกดำเฮาความสูงก็ส่ำนั้นล่ะครับพี่น้อง ฝั่งทางนั้นก็สิเป็นแขกดำครับต้นบ่สูงดอก ตะไคร้บักอย่างงามเลยพี่น้อง น้ำว้ากล้วยน้ำว้าโอ้งาม นี่พี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องกะสิวูบวาบวูบวาบในในการแขนกล้อง <laughs> นี่ครับแขกนวลว่าซั่น ต้นนวลงามดีขนาด นี่อันงามก็บักฮุ่งบาน กัวตะไคร้เฮาครับพี่น้องแต่ละกัวนี่เบิ่ง ดาดาดเลย ใส่สี่ถึงห้ากีบแล้วครับนี่เอามาปลูกนี่ ขึ้นมาบักยางหนาตึ๊บเลย กัวตะไคร้เฮา เป็นแถวเลยครับ เป็นตะไคร้หอมเนาะครับตะไคร้หอมเกษตร ขอแบ่งจากพี่น้องเพิ่นมา ต้นนี้ว่ามันจะเป็นบักฮุ่ง ตัวผู้ว่าซั่นพี่น้อง นี่ตัวผู้นี่ดอกย้อยยาวๆนี่ ยายเพิ่นฟันถิ่มผมก็เลยว่าโอ้ยแม่วะเอาไว้ซุมมันยังอยู่หั่นเอาไว้ซะเฮาบ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดนั่นดอก ปลูกบักฮุ่งตัวผู้นี่ตัวมันเป็นยาเขาเจ้าว่าแม่นบ่พี่น้อง ตะไคร้เฮา ตะไคร้กับบักฮุ่งเนาะพี่น้องอ้อมเลย บางครั้งก็มี ตะไคร้มีคือกันครับ เฮ็ดเป็นคลองนะครับเด้อลักษณะขุดคลอง แขกนวลคือกันครับ มันต้องแขกปลูกบ่มันจังสิงามจังสิเป็นหน่วยให้ หรือว่าถ้าถึงเวลา นี่ครับลักษณะคลองเฮา อือฮึ นี่งอมันนี่ก็งอไปหั่นครับ นี่ก็สิเป็นกล้วยแดงนะพี่น้องเด้อ กล้วยหอมแดงพะนะ ได้บ่เป็นเบี้ยมันดอกพี่น้องเขาเจ้า ไปขอน้ำป่า อยู่ที่ทำงานเพิ่นมาเนาะ เป็นกล้วยหอมแดง แดงอีหลีนะพี่น้องแดงฮอดลูก แดงฮอดหน่วยแดงฮอดดอกครับพี่น้องก้านแดงใบเขียว แต่หอมเป็นกล้วยหอมคือยังกล้วยหอมธรรมดากล้วยหอม ท้องกล้วยหอมอย่างนี้แหละครับ ลักษณะ แต่ว่าก็ กินแซ่บคือกัน ว่าเป็นเบี้ยหรอกเขาจะให้หัวมาเป็นขลอแค่แดคือยังงั้น คือยังกับปั้นนี่ครับขลอแค่แดมาฝังไว้นี่ ว่าแต่สิบ่ติด ยังหลงติดขึ้นมาอีกอยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นมาได้สอง สองเบี้ย อืม อัปเดตโคกหนองนา เฟสสองของเราพี่น้อง คันคูฟังทางนั้นยังบ่ทันได้มีหยังปลูกเด้อ คันคูทางนั้น ปลูกอยู่แต่สองสองฝั่งนี่ครับ สองฝั่งนี้มีแนวปลูกอยู่ นี่แหละ บักหอยเอามาลงได้พี่น้องในคลองนี่ หอยจูบครับพี่น้องหอยขม ในคลองนี่ เกือบยี่สิบโลแล้วครับเอามาลงนี่ คลอง มันจะเป็นลักษณะของคลองตัวอีเด้อพี่น้องเด้อ เอาหอยจูบ หอยขมมาลง คลองละยี่สิบโลว่ามัน ว่ามันประมาณหกสิบโลแล้วครับพี่น้องหอยเขาเอามาลง ลงในคลองนี่เนาะ คลองน้อยๆ คลองนี่ก็กว้าง สองเมตรครับเฉพาะคลอง กว้างสองลึกสองนะครับพี่น้อง สองปุ้งกีระยะห่าง ที่เขาเจ้าขุดให้ คันคูนี่เอาสี่ถึงห้าเมตรครับพี่น้อง คูไว้จะปลูกของปลูกกล้วยปลูกมะคุงครับ ปลูกข่า กระเจียวหวานก็มีนะพี่น้องเด้อ ปลูกปลูกไว้ทั้งขอบสระ กระเจียวหวานทั้งหุ่น นี่ครับพี่น้อง คลอง กว้างสองเมตรครับ ทั้งข้างล้อๆขอบนั่นก็เป็นกอตะไคร้ครับเบิ่งไปเบิ่งมาคือยังหญ้าแต่ปนกัน กว้างสองเมตรลึกสองเมตรครับพี่น้อง น้ำสิอยู่ระหว่างเมตรครึ่งนี่แหละครับ ประมาณเมตรห้าสิบความลึกของน้ำเนาะ เขาก็พุ่นแล้วครับเอาน้ำโซลาร์เซลล์พุ่นแล้วครับปล่อยมา น้ำใสดีแห้งครับเพราะแต่ฝนมาขุ่นเลยครับพี่น้องยังเห็นนี่แหละ เขาก็ใส่ปูนขาวน้ำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปูนขาวเราจะเอาน้ำลง เพื่อ ปรับ นู่นนี่นั่น ทางนี้ก็ ย้ายเพิ่นเอาข่ามาปลูกเด้อพี่น้องเด้อ เป็นต้นข่าเนาะครับพี่น้องที่เขาเจ้าสานติบข้าวแล้วครับ ปลูก เลาะริมทางนี้ครับ เป็นข่าเนาะครับมันบ่ทันได้งามครับมันก็เป็นต้น โหลงเหลง ของทางนี้ โอ้โอ้ นี่ครับ ก็บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังหลายครับปีนี้ก็ว่าสิคืนไปเฮ็ดงานซะก่อน เก็บเงินเก็บ ทองจักหน่อยซะก่อนเนาะครับเนาะ ปีหน้าพู้นล่ะครับ ปีหกเจ็ดหกแปดพู้นล่ะครับจั่งสิได้มาเพียรเอาคักๆคันคูนี่ก็ยังบ่ทันได้มีหยังปลูกเด้อพี่น้องเด้อ เป็นยังเป็นคันคูโลนๆอยู่ครับ เดี๋ยวหญ้าขึ้น คิดว่านะ นี่ครับที่เห็นนี่จะเป็นต้นข่าเด้อ <laughs> แห้งๆเขียวๆแน่นะครับนะ นี่ครับ ถัดมานี่ก็จะเป็น หน่อไม้ครับพี่น้องไม้ไม้ไผ่ นี่กำลังแตก กำลังมีหน่อครับมีหน่อ มีหน่อหน่อยน้ำ ติปิอยู่ครับพี่น้องกำลังขึ้น เอ้หน่อกับหน่อนั้นบ่ใหญ่หรอกครับ ประมาณนิ้วมือครับพี่น้องกำลังแตกขึ้นมา กิมซุ้งว่าซั่นพี่น้อง แรงๆบัดนี้ก็ยังหน่ออยู่ น้ำได้สูบใส่เอาครับพี่น้อง ปลูกไว้สองกอครับนี่ ของเรา นี่ครับนี่กอหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้บ่ได้มีหน่อครับ นี่ในคลองนี่ก็จะเป็น ต้นข่า ห่างๆแบบพี่น้องพันได้งามพันได้แตกกออยู่ นี่ครับลักษณะของเขา นี่ก็จะว่านเขาแล้วครับทั้งข้างนี่ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งเนาะครับพี่น้องมาอัปเดตโคกหนองนาเฟสสอง โลกิเลงบ เจ็ดพัน บาทพี่น้อง จ้างรถแมคโครเขาจะมาขุดคลอง ไว้พอกันไหมคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตาม ทุกคนนะครับเนาะขอบคุณอีหลีครับพี่น้อง ไว้พอกันไหมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ